Hej hej สวัสดีจากสวีเดนค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาดูวิธีการแล่ปลานะคะ ก็เนื่องจากเมื่อก่อนเนี่ยนะคะอ้อมทำร้านซูชินะคะ มันก็ไม่เชิงว่าร้านซูชิหรอก มันจะเป็นเหมือนรถ food truck อะนะคะ แต่ด้วยที่ว่าซูชิเนี่ยมันต้องอาศัยวัตถุดิบที่สดใหม่ มันถึงจะอร่อยใช่ไหมคะ อ้อมก็เลยต้องทำปลาเองซะเลยค่ะทุกคน วันนี้ก็เอาบรรยากาศของการแล่ปลามาให้ดูนะคะ คือปลาตัวเนี้ยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ 5-6 กิโลนะคะ อ้อมใช้เวลาประมาณ 40-45 นาทีในการแล่ปลา 1 ตัว ไม่แน่ใจว่าจะนานเกินไปหรือว่ามีใครที่ทำเร็วกว่านี้ก็มาแชร์วิธีการกันได้นะคะ และนอกจากทำรถ food truck ขายซูชิแล้วนะคะ คืออ้อมมาตั้งขายอยู่ที่หน้าบ้านของตัวเองเลยเนาะ แล้วก็ยังขายอาหารไทยด้วยนะคะ แต่ว่ามันก็เหมือนแบบหมู่บ้านเรามันหมู่บ้านเล็กอะค่ะ เราก็ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หน้าร้อนนะคะ อ้อมก็เลยไปออกทัวร์ค่ะทุกคน ออกทัวร์หมายถึงว่าออกทัวร์ตามงาน festival ใหญ่ๆอะนะคะ เราก็เลือกงานไปเนาะ แต่ว่าคือปีเนี้ยเป็นปีที่แบบลงทุนเยอะมาก ทั้งแรงกายแรงใจนะคะ และก็ทุ่มเทความรู้ทั้งหมดทุกอย่างนะคะ แทบจะแบบเป็นวิธีการใหม่ๆนะคะ เป็นความรู้ใหม่ๆ เป็นประสบการณ์ใหม่ๆ มากๆเลย เราลองทั้งผิดลองทั้งถูกในปีนี้นะคะ ถามว่ากำไรไหม มันไม่กำไรหรอกค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ได้อะคือประสบการณ์ ประสบการณ์แบบล้วนๆเลยแบบเยอะมากๆ เพราะเราไม่เคยไปอะเนาะ แต่เดี๋ยววันหลังนะคะ จะเอาบรรยากาศการออกไปรถ food truck มาให้ทุกคนดูนะคะ นี่ก็ผ่านมาเกือบจะ 1 ปีแล้ว และเราก็กำลังจะเริ่มออกขายของใน food truck เราอีกแล้วนะคะ ในส่วนของมี FC ท่านไหนนะคะที่ทำรถ food truck ที่ไม่ว่าจะอยู่ไทยหรือว่าอยู่สวีเดนนะคะ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้เนาะอยากให้ทุกคนมาพูดคุยกันนะคะ เพราะว่าบางทีประสบการณ์ของทุกคนอาจจะช่วยอ้อมได้ หรือว่าประสบการณ์ของอ้อมเองอาจจะช่วยทุกคนได้ หรือใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ และมี food truck หรือทำ food truck อยากทำ food truck ที่ประเทศสวีเดนเนาะก็ทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ อ้อมยินดีจะแบ่งปันแล้วก็ให้ความรู้กันเนาะคือไม่ได้แบบให้ความรู้ทุกคนหรอกถือว่าการเป็นการแบ่งปันกันแล้วกันนะคะ เพราะว่าไม่มีใครรู้อะไรมาตั้งแต่เกิด อ้อมคิดอย่างนี้มากๆเลย เพราะว่าเนี่ยปีนี้ก็คือทดลองกันจริงๆ ทั้งสองคนสามีภรรยานะคะ และประสบการณ์ที่เราได้อะเราก็ไม่อยากให้มันสูญเปล่าเนาะคือถ้าเกิดว่ามันเป็นประโยชน์กับใครได้ก็อยากจะแบ่งปันและก็ให้เป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะที่อยู่เมืองไทย แล้วอยากมาทำงานที่ประเทศสวีเดนนะคะ แล้วมีคนบอกว่ามีตำแหน่งงานว่างอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนคืออ้อมเพิ่งเจอมาสดๆร้อนๆเลยแบบ เหมือนเขาบอกว่าจะมีงานให้ทำดูแลคนป่วยเป็นกุ๊กอะไรแบบนี้นะคะ พอมาแล้วแบบก็โดนลอยแพมีกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ใครที่อยากจะมาขอให้เช็คข้อมูลเช็คอะไรทุกอย่างกันให้ดีๆนะทุกคนด้วยความเป็นห่วงมากๆเลยนะคะ เล่าไปเล่ามาแล่ปลาก็เสร็จพอดีเลยนะคะ เราก็จะตัดเป็นชิ้นแบบนี้ให้พอดีแล้วก็แรปพลาสติกนะคะ เป็นชิ้นชิ้นชิ้น เวลาที่เอาออกมาทำหรือว่าเอาออกมาใช้เนี่ยมันจะง่ายแล้วก็สะอาดด้วยค่ะ ลองเอาไปทำกันดูนะคะสำหรับวันนี้แม่อ้อมไปก่อน ให้ดู